รู้ไหมคะว่า BSI กับ Warranty ต่างกันอย่างไร BSI คือ BMW Service Inclusive หมายถึงการฟรีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ตลอดระยะเวลาที่ใช้งานตามแพ็กเกจ BSI ที่คุณลูกค้าเลือก ไม่ว่าจะเป็น 3 ปีหรือว่า 5 ปี นับตั้งแต่วันรับรถ และดูแลครอบคลุมในเรื่องของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกไส้กรองต่างๆ หัวเทียนที่ปัดน้ำฝนและแผ่นคลัตช์ Warranty คือการรับประกันการชำรุดเสียหายของอุปกรณ์ในขั้นตอนการผลิตแต่ Warranty สามารถถูกปฏิเสธได้นะคะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1. ลูกค้านำรถไปแข่งขัน 2. ลูกค้านำรถไปเข้าศูนย์ซ่อมโดยที่ไม่ใช่ศูนย์ BMW 3. การดูแลรถที่ผิดประเภท 4. ปัญหาเครื่องยนต์ที่เกิดจากการเช็คระยะเกินกำหนด 5. การเติมน้ำมันแบบผิดประเภท 6. การปรับตั้งปรับแต่ง 7. การติดตั้งอ c เซสซอรีที่ไม่ใช่จากศูนย์ BMW แท้ และ 8 กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ อย่าลืมดูแลรถของคุณเพื่อให้ไม่ขาด warranty นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0994096262 ได้เลยนะคะ